Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ หก ตัวละคร support ที่ C0 ก็โกงมากแล้วในเกม Genshin Impact นะฮะ เพราะตำแหน่ง support เนี่ยเป็นตำแหน่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในการเปิดกาชาในเกมนี้เลยก็ว่าได้ เนื่องจากมักจะไปได้กับหลายทีม และไม่ค่อยตก meta เร็วขนาดนั้นนะ อย่างปัจจุบันนี้เนี่ยตัว support ที่ออกมานานแล้วหลายตัว ก็ยังเล่นได้อย่างดีมากๆอยู่เลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะคัดตัวที่โกงมาไม่ใช่แค่เก่งนะเพราะว่าเอาจริงตัวที่แค่เก่งเนี่ยก็มีหลายตัวเยอะแยะอยู่แล้วนะแต่เราจะคัดตัวที่โคตรเก่งจนเรียกว่าโกงมาเท่านั้น และถ้าคลิปนี้เนี่ยผลตอบรับดีเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม คลิปด้วยกัน คือคลิปนี้เป็นตำแหน่ง support และจะมีคลิปถัดไปที่เป็นตำแหน่ง ดี พี เอส เสริมนอกสนามและ ดี พี เอส หลักด้วยที่เก่งมากๆถึงโกงตั้งแต่ C ศูนย์ เลยนั่นเองนะเพราะมันก็มีหลายตัวจริงๆนะเพราะเกมนี้ตอนนี้ก็ออกมาถึง patch สี่จุดสอง แล้วเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าใน patch ปัจจุบัน สี่จุดสอง นะตัวละคร หก ตัวที่เป็น support ที่ผมมองว่าโกงมากๆตั้งแต่ C ศูนย์ ก็คือคุ้มมากนะเปิดมาถึงก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องเปิดเยอะกว่านั้น มีตัวใดบ้างว่าแล้วก็ก่อนจะไปดูกันน่ะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ ก่อนจะเข้าสู่ลำดับที่ หก เนี่ย มีตัวละครรางวัลชมเชยอันดับที่ เจ็ด ก่อนนั่นเองนะ <laughs> ก็คือ venti นะ คือนานๆทีเนี่ย venti จะติดมาอยู่ในคลิปของช่องเวลาจัดอันดับอะไรพวกเนี้ย ก็เลยใส่ให้หน่อยละกัน แต่ว่าไม่ใส่ให้ในหกอันดับแรกด้วยนะ ใส่เป็นรางวัลชมเชยให้นะ เพราะ venti เนี่ยก็เคยเป็น support ที่ C ศูนย์ เนี่ยมันเก่งมากๆนะ แต่แน่นอนที่เราพูดไปหลายครั้งแล้ว คือเมื่อเทียบกับตัวละครเทพคนอื่นๆเนี่ย venti ทุกวันนี้ก็เทียบไม่ได้เลยนะ คือไม่ใช่เพราะว่าตัวละครตัวไม่เก่งนะ แต่น่าจะเพราะมันโดนแกงด้วยอะจากคอนเทนต์หลังๆ เพราะว่ายกมอนไม่ได้เลยนะ อย่างเศร้านะแต่จริงถ้าเป็นคอนเทนต์ทั่วๆไปหรือเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า venti เป็นตัวละครที่ทำได้หลายอย่างมากตั้งแต่ C ศูนย์ เป็นตัวละครที่เก่งตัวนึงเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการรวบมอนขึ้นเนี่ยเก่งสุดในเกมเลยก็ว่าได้ อะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับมอนตัวเล็กๆวิ่งมาเยอะๆหลายๆตัว สมมุติอีกหน่อยมีคอนเทนต์ wave มอนแบบ ยี่สิบ ตัวใน wave เดียวอะไรเงี้ยแล้วมาต่อๆกันอ่ะบอกเลย venti จะโกงมากเพราะจุดเด่นของ venti คือการรวบมอนที่รวบได้ดีและใหญ่และนานสุดในเกมนะโอ้โหพายุ black hole venti นี่ทรงพลังมากและ gen พลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีด้วยแล้วก็ buff เพื่อนได้พอประมาณทำให้ venti เนี่ยเป็นตัวละครที่สะดวกสบายสุดๆในเรื่องของการเคลียร์มอนตัวเล็กที่มาเป็นกลุ่มๆนะแต่เรื่อง damage ก็อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะดีแค่ดูดมอนจริงๆแต่เกมนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เกมที่แบบเช็ค damage นะแต่เป็นการเช็คการรวบมอนนะการรวบมอนหรือการเอามอนมากองที่เดียวกันเน่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากในเกมนี้เพื่อให้ตัว damage ทำ damage ได้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวบมอนตัวเล็กเนี่ยก็นี่แหละ venti เป็นเป็นราชาเลยเป็น king ไปเลยนะแต่อย่างว่านะคอนเทนต์มันแกงอ่ะเดี๋ยวนี้มอนตัวใหญ่มาก venti รวบไม่ได้นะ <laughs> ก็เอารางวัลชมเชยไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อนะเผื่อมานานแล้วตัวนี้เผื่อจะมี patch ในอนาคตที่มีมอนตัวเล็กมา venti ก็จะกลับขึ้นบัลลังก์ตรงนี้มาได้นะ อันดับที่ หก ในคลิปนี้ก็คือหมอไป baizhu นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครที่คนพูดถึงกันไม่เยอะ แต่ถ้าไปดูสถิติการใช้งานใน Abyss ถือว่าคนนิยมใช้พอสมควรเลย เพราะรอบรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าหมอไปเนี่ยหุ่นขึ้นด้วยนะ เป็นตัวละคร support ที่มีความสามารถในการ heal นะ และเป็นตัวธาตุไม้ด้วย และเสกโล่กับเพื่อน และ buff ความเสียหายจากการทำปฏิกิริยาได้อีกด้วย คือทำได้หลายอย่างมากเลยนะ และอาวุธที่ใช้เนี่ยก็ปั้นง่ายสุดๆ คือใช้ Prototype Amber เป็นอาวุธประจำตัวได้เลยอ่ะ คือทั้งแบบไม่ต้องเปิดกลุ่มดาวทั้งปั้นง่าย แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังไม่มีทีมที่ดูพอเหมาะพอเจาะสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้เด่นมาก แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งหุ้นขึ้นกันไปหลังจาก furina มานะ เพราะว่าพอเอา furina ไปเล่นกับหมอ baizhu เนี่ยมันลงตัวสุดๆในหลาย ๆ ทีมเลยนะ โดยเฉพาะทีม Hyperbloom ที่เอา raiden furina นาฮิดะมาเล่นด้วยกันได้เลย และตัวของ baizhu เนี่ยเป็นตัวยืนสนามแปะธาตุไม้และทำหน้าที่ heal ไปด้วย เพราะ furina เนี่ยมันลดเลือดทั้งทีมจาก skill ธาตุตัวละครที่ heal หมู่ได้เนี่ยก็เลยหุ้นขึ้นหมดทุกตัวเลยนะอย่างเช่นจีน kokomi อะไรเงี้ยแล้วหมอไป baizhu ก็ด้วยเช่นกัน ก็เป็นตัวละครธาตุไม้ตัวเดียวที่ heal หมู่แบบมันมาได้ณขณะนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาตัวละครที่เล่นกับ furina ได้ไปได้หลากหลายทีม baizhu C ศูนย์ และใช้อาวุธครับเป็นอาวุธประจำตัวไปเนี่ย Prototype Amber เนี่ยก็ถือเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆนะฮะวงเล็บอยู่ในตู้ด้วยนะ ตอนนี้เปิดได้เลยนะฮะ อันดับที่ ห้า ก็คือ Kazuha นั่นเอง ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เป็นตัวละคร support สาย buff ที่ครบเครื่องสุดในเกมแล้วก็ว่าได้ ทุกวันนี้เนี่ยยังเล่นอยู่แบบไม่เอาออกจากตี้เลยนะ Kazuha นะ เพราะมันเป็นทั้ง support และ sub DPS ได้เลย ก็คือเติม damage ได้นิดหน่อยด้วย เวลามันรวบมันเนี่ยมี damage ความแรงระดับหนึ่งด้วยไม่ใช่แค่รวบเหมือน venti แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้รวบกว้างและรวบนานเหมือน venti นะอย่างไรก็ตามประโยชน์ด้านอื่นมันเยอะกว่าสารพัดประโยชน์มากๆตั้งแต่ C ศูนย์ ก็คือรวบมอนก็ได้ ค่อนข้างดีด้วยนะ เอาจริงคือไม่ได้รวบแย่เลย แล้วถ้าไม่ตายเนี่ย buff damage ได้อย่างมหาศาล เยอะกว่า venti สุดๆไปเลยนะฮะแถมเป็นแบตเตอรี่เตรียมพลังงานให้ทีมได้ด้วย เพราะว่า skill ท่าเนี่ยก็ไม่ได้ cooldown เยอะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรนะ ต้องการจะรวบมอนเข้ามา ต้องการ damage เสริม ต้องการ artifact สีลมลดต้านมอน ต้องการการ buff damage ธาตุ Kazuha ตอบโจทย์ได้หมดนะทีมไหนมี Kazuha อยู่เนี่ยเห็นผลชัดเจนมากๆว่าเล่นง่ายขึ้น damage แรงขึ้น และความเจ๋งของ Kazuha เนี่ยคือเวลามอนที่มันเป็นไซส์กลางๆไม่ไม่ใช่ไซส์เล็กๆเหมือนกิกี้อ่ะมอนไซส์กลางๆตัวใหญ่นิดนึงอ่ะ Kazuha ก็สามารถดึงเข้ามาตรงตรงกลางเวลามันรวบได้ด้วยนะก็เลยเป็นตัวละครที่สุดยอดแห่งความเหมาะกับผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อยมากๆนะคือที่ใครจะยกระดับไอดีตัวเองขึ้นมาเนี่ย Kazuha ถือดาบสี่ดาวเงี้ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเป็นตัวละครที่มีทุกอย่างตั้งแต่ C ศูนย์ กลุ่มดาวไม่จำเป็นเลยนะ มีติดไอดีไว้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับตัวนี้นะฮะ ไปต่อที่ลำดับที่ สี่ ก็คือ furina นั่นเองตัวละครเทพใหม่ล่าสุดในเกมตอนนี้จากคลิปรีวิวเทพน้ำที่เราได้ลงไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปย้อนดูกันได้นะที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ furina ทั้งคลิปเลยที่เราคาดการณ์ว่า furina เนี่ยเป็นตัวละคร top tier อย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะด้วยความที่เป็นตัวละครเทพด้วยแหละมั้งเทพประจำเมืองอ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องโกงแน่ๆนะซึ่ง furina เนี่ยโอ้โหก็มาแรงแซงทางโค้งจริงๆ เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff ความเสียหายธาตุอย่างมหาศาลเลยนะจริงมัน buff ความเสียหายจากทุกอย่างนะแบบอุ้ยเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่ C ศูนย์เนี่ยได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเทียบกับอย่าง Kazuha อย่างเงี้ยสมมุตินะ Kazuha อี เอ็ม หนึ่งพันอ่ะซึ่งก็เหมือนตันตันเพดาน Kazuha แล้วเนี่ย buff ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะแต่ furina เนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแค่ว่ากดทำให้ตายแล้วเก็บ fanfare ซะหน่อยเนี่ยก็ได้แล้วแน่นอนมันอาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบห้า ตลอด แต่เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยก็โอ้โหห้าสิบ หกสิบเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไร แถม skill ธาตุของ furina ก็แรงมากด้วยนะแถมมี สองโหมดด้วย คือเป็นโหมดโจมตีหรือโหมด heal นะถึงแม้โหมด heal เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในการสู้จริงก็ตามเพราะมันก็ไม่ได้ heal เยอะขนาดนั้นแถม heal ได้ทีละตัวไม่ได้แปะธาตุใส่มอนด้วยอะไรเงี้ยนะก็นานๆทีจะใช้ heal ให้มันสะดวกสบายขึ้นตอนเดินสำรวจอย่างเงี้ยแต่ว่าโหมดที่เป็นโหมด damage โอ้โหดีมากๆนะแน่นอนว่ามีข้อเสียนิดหน่อยคือมันดูดเลือดทีมเราแต่มันก็เอาไปเล่นกับ mechanic ของ furina ที่เวลาเลือดลงเลือดขึ้นเนี่ยมันก็จะเก็บ fanfare เพิ่มได้นั่นเองทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยแค่ C ศูนย์ ก็ดีมากแล้วนะครับแล้วปั้นก็ปั้นไม่ยากด้วยนะเพราะว่าไอ้วัตถุดิบที่เก็บเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> ไม่น่าเชื่อเป็นตัวละครที่ ไอ ดี lakoi เนี่ยกลับมาปั้นนะฮะในรอบประมาณปีหนึ่งนะเป็นตัวแรกที่ปั้นขึ้นมาได้นะเนื่องจากไอ้ตัวดอกบัวเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันรอบบ่อน้ำบ่อเดียวกันหมดเลยนะวิ่งเก็บปั๊บเดียวเนี่ยอัพมาได้ถึง หกสิบเจ็ดสิบ อะไรเงี้ยแล้วไปได้หลายทีมด้วยและทำให้ตัวละครบางตัวที่ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยกลับมาเล่นได้อย่างเช่นจีนเงี้ยก็เจ๋งดีนะแล้วก็เล่นกับตัวสายฟรีอย่างบาบาร่าอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกัน ไอ ดี ใหม่เปิดมาได้มันก็เล่นได้เลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มองว่า C ศูนย์ ก็ดีมากแล้วใช้ดาบอะไรก็ได้ด้วยไม่ต้องเปิดดาบประจำตัวเลยใช้ดาบเฟลเน่ธรรมดาก็ก็เล่นได้คุ้มมากเลยนะสำหรับ furina แน่นอนอยู่ในตู้ตอนนี้เช่นกันนะโอ้โหอยู่ในตู้ตอนนี้สองตัวเลยนะ อันดับที่สามครับก็คือ raiden shogun นั่นเองนะไรเดนเนี่ยอันดับตกนิดหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมเน้นจัดอันดับตาม C ศูนย์ เป็นหลักเนอะซึ่งไรเดน C ศูนย์ เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงเท่าไรเดน C สอง แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิป support ถามว่าไรเดน support ได้ดีไหมไม่เลวเลยดีมากๆด้วยนะความเทพของไรเดนตั้งแต่ C ศูนย์ เนี่ยคือเราจะมันเหมือนกับ C สอง และแค่เบากว่าคือมันไปได้หลายทีมนะอย่างเช่นทีมไรเดนไรเดน National เนี่ยไม่จำเป็นต้องไรเดนต้องแรงมากก็ได้เพราะว่าเรามีเซียงหลิงมีซิงชิวที่เป็นตัว damage อยู่แล้วของมันแล้วไรเดนมีสกิล E ที่สามารถ buff damage ของท่าไม้ตายเซียงหลิงและซิงชิวได้แถมตอนกดท่าไม้ตายเนี่ยตอนเราฟันฟันฟันเนี่ยก็เติมพลังงานให้เพื่อนได้ด้วยนะมากไปกว่านั้นนะไรเดนเนี่ยได้คะแนนตรงที่ว่ามันสามารถไปได้สองทีมแบบตำแหน่งฟิตเป๊ะ perfect แบบไม่ต้องเสียอะไรไปเลยก็คืออีกทีมหนึ่งคือทีม Hyperbloom นั่นเองนะฮะไรเดนเนี่ยก็ยังคงเป็นตัว drive ก็คือตัวแปะธาตุไฟฟ้าให้มัน trigger Hyperbloom เนี่ยได้แทบจะดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยเพราะว่าระยะไม่จำกัดเหมือนชิโนบุนะถึงแม้ชิโนบุจะ heal ได้ก็ตามแต่ถ้าไรเดนเนี่ยเราเล่นคู่กับหมอไป baizhu หรือ kokomi ที่เป็นตัวธาตุไม้กับธาตุน้ำที่ heal ได้เราก็ไม่ต้องใส่ kokomi เข้ามาเราใส่ไรเดนได้เลยซึ่งเวลาสกิลธาตุของไรเดนเนี่ยข้อดีมากๆคือมันอยู่นานมากแล้วก็ระยะไม่จำกัดนะแค่เรา damage ใส่มอนให้ได้ปุ๊บก็มีสายฟ้าเปี้ยงแปะมาเพราะฉะนั้นเราปั้นไรเดน อี เอ็ม ขึ้นหลักพันเงี้ย Hyperbloom แรงมหาศาลแน่นอนนะฮะคือเล่นกับทีมเซียงหลิงซิงชิวก็ได้เล่นกับทีมท่าไม้ก็ได้ผมให้คะแนนความคุ้มค่าสูงมากสำหรับผมเนี่ยยังเป็นตัวละครเดียวในเกมที่สามารถใส่ Artifact ได้สองเซตเล่นได้สองแบบและโกงทั้งสองแบบนะเพราะฉะนั้นก็เอาอันดับที่สามในคลิปนี้ไปเลยนะดีมากตั้งแต่ C ศูนย์ เลยนะ อันดับที่สองนะตัวนี้หลังๆขาดไม่ได้แล้วนะครับก็คือ kokomi นั่นเองนะครับตัวละคร support สาย heal อีกหนึ่งตัวในคลิปนี้ซึ่งถ้าพูดถึงตัวละครที่หูดีมากไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ kokomi นะฮะวงเล็บคือเปิดกลุ่มดาวมันไม่คุ้มเนอะ <laughs> C ศูนย์ ก็พอนะเพราะว่านอกจากจะ heal ได้โอเคและค่อนข้างแรงเนี่ยยังแปะน้ำได้ต่อเนื่องและกว้างมากๆด้วยนะเนื่องจากความสามารถที่จะแปะแมงกะพรุนและถ้าไม่ตายเนี่ยมันต่อเวลาแมงกะพรุนได้ทำให้ถ้าเกิดเรา วนดีๆเนี่ยพลังงานรีทันเนี่ยมันกระพุนแทบจะอยู่ถาวรเลยนะฮะแล้วพอมันตัวละครน้ำที่สื่อเวทด้วยมันก็เลยมีอาวุธหลายอย่างที่ใช้ได้อย่างเช่นโปรเทเอมเบอร์ฮาคุชินริงนะหรือแม้แต่สุ่มมังกรและ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงเลยโดนัทประจำตัวนั่นเองนะแต่เอาจริงข้ามโดนัทไปเถอะนะใช้อย่างอื่นเถอะนะฮะแล้วก็ปั้นง่ายโดยคือแค่ยัดเลือดกับค่าฟื้นฟูไปอะยัดๆไป artifact เหลือๆก็ได้ก็ดีมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น C0 เนี่ย kokomi เนี่ยติดอันดับสูงๆได้เลยแต่ถ้าเราจะอันดับ ซี หก เนี่ย kokomi อาจจะอยู่ต่ำมากกว่านี้เยอะเพราะว่ามันปลดกลุ่มดาวไม่คุ้มจริงๆนะแต่ถ้าอย่างคลิปนี้เราเน้นที่ C0 ก็เอาอันดับสองไปเลยนะช่วง patch นี้บอกเลยหุ้นขึ้นไม่หยุดยิ่ง furina ออกมาเนี่ยก็ยังหุ้นขึ้นอยู่เพราะมันฮิวหมู่ได้ไงก็ยังขึ้นอยู่สำหรับ kokomi นะพูดถึงตัวฮิวเนี่ยผมขอชมเชยอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะเข้าอันดับที่หนึ่งนะก็คืออยากจะพูดถึงจีนเล็กน้อยพูดถึงตัวละคร support เนี่ยจีนเป็นหนึ่งตัวที่หุ้นขึ้นมากๆจากที่ furina มาเพราะเป็นตัวลมมันเข้าสล็อตพอดีไง kokomi บางทีมันซ้ำธาตุอย่างเงี้ยก็ถ้าจะอันดับที่แปดได้รองจาก venti ก็น่าจะให้จีนนะเพราะอย่างไอดีผมเองเนี่ยเอาจีนมาเล่นกับ furina แบบดองจีนมานานแล้วอะก็คือดีมากๆนะเหมาะมากๆเลยนะ และตัวละคร support อันดับที่หนึ่งนะที่ C0 ก็ดีมากแล้วนะตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตการเล่นเกนชินคุณไปเลยไม่เหมือนเดิมตลอดกาลนะก่อนหน้ากำลังได้คือเล่นเกนชินคนละแบบเลยนะนั่นก็คือ zhongli นั่นเองนะตัวละคร support ที่มีโล่หนาและนานที่สุดในเกมนะทำไม zhongli ถึงติดอันดับหนึ่งเพราะตัวละครโล่ส่วนมากนอกจาก zhongli ในเกมนี้เนี่ยมันใช้ไม่ค่อยดีครับโล่มันบางหรือไม่ก็อยู่สั้นไปดิโอนาซินหยันโทมะเลล่าพวกเนี้ยหรือแม้แต่หมอไปนะคือมันมันพอได้นะไม่ได้แย่ถ้าไม่มี zhongli มาใช้แทนได้แต่ถ้ามี zhongli เมื่อไหร่เนี่ยมันยกระดับขึ้นมาเป็นอีกเวลหนึ่งเลยความแข็งของโล่ zhongli เนี่ยไม่ใช่ความนานนะความนานคือต่างแล้วเพราะโล่ zhongli อยู่นานมากๆนะแบบหลายสิบวิเลยแล้วความแข็งก็ต่างมากเช่นกันเพราะโล่ zhongli มันมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนโดนกระแทกแล้วได้ได้ความหนาโล่เพิ่มด้วยแต่ไอตัวละครที่พูดมาเนี่ยมันขนาด zhongli โล่ยังแตกเลยจะไปสู้อะไรกับตัวอื่นใช่ไหมคือตัวอื่นโล่แตกแน่นอนนะบางทีพวกตัวสีดาวเปิดโล่เนี่ยถ้าอยากให้โล่หนาใช่ไหมก็ต้องปลดกลุ่มดาวต้องอัพเวล skill โล่ต่างๆแล้วก็ยังรู้สึกบางแต่ zhongli เนี่ย C0 กินขาดหมดเลยนะ <laughs> คือเป็นโล่เทพสุดในเกมเลยหนาแบบเหลือๆนะแถมยังไม่พอเปิดโล่เนี่ยกึ่งกึ่ง buff ทีมด้วยเพราะมันสามารถลดต้านทานธาตุของมอนได้ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้นด้วยและทั้งหมดเนี่ยได้แต่ C0 เลยนะแถมถ้าไม่ตายอุกกาบาตนี่ก็คือยังหยุดมอนได้อีกทำให้มอนแข็งเป็นหินนะเพราะฉะนั้นถ้าได้ zhongli มาเนี่ยบอกเลยอย่างที่บอกไปชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมนะคุณจะไม่รู้จักการหลบมอนอีกต่อไปเอาจริงถ้าใครชอบเล่นเกมแบบ hard mode hardcore ชอบดูแอนิเมชันมอนแล้ว dance หลบแบบเท่ๆอะไรเงี้ยเอาจริงก็ไม่เหมาะ <laughs> ไม่เหมาะกับการใช้ zhongli นะเพราะว่าคือผมเองนี่ก็ spoil ตัวเองมานานเปิด zhongli มาตั้งแต่เข้าตู้มาครั้งแรกมั้งทุกวันนี้ผมก็หลบไม่เป็นแล้วนะถ้าดู footage เวลารีวิวดีลงอบีก็ได้นะคือหลบมอนไม่ไม่เป็นนะฮะไม่เป็นเลยนะฮะแต่ก็ผ่านนะผ่านทุกอย่างนะเป็นไงล่ะ <laughs> บ้านก็ง่ายไปได้กับทุกทีมอันนี้อันนี้เป็นอีกคะแนนหนึ่งนะคือ zhongli มันเป็นธาตุหินอะไปได้กับทุกทีมจริงๆนะอันนี้ย้ำว่าจริงๆนะแบบอะไรอะ Hyperbloom ก็ได้ไปกับไฟฟ้าไม้ก็ได้ไปกับไฟกับน้ำก็ได้คือคือตัวอื่นมันเป็นธาตุอะไรก็ได้หมดเลยแล้วมันเป็นอะไรหมดเลยจริงๆเพราะว่าบางตัวมันเหมือนจะอะไรหมดเลยแต่มันมันไม่ได้ไง zhongli ผมว่าน่าจะคล่องตัวกว่า Kazuha อีก Kazuha บางตี้อย่างเช่นตี้แบบอะไรเดียตี้ระเหยอะไรเงี้ยบางที Kazuha มันก็มาป่วนป่วนปฏิกิริยานิดหน่อยไม่จำเป็นก็ได้ไงแต่ zhongli มันทำให้ตัวละคร main ดี พี เอส บางตัวที่มันต้องมีโล่อย่างเช่นโยมิยะที่มันยืนนานๆเนี่ยเล่นได้ด้วยนะกองอวยโยมิยะอย่าง lakoi เนี่ยก็คืออวย zhongli ไปด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นก็คุ้มที่สุดแล้วสำหรับตัวละคร support C ศูนย์ ก็คือ zhongli นี่แหละนะครับผม โอเคก็จบไปสำหรับ หก ตัวละคร support ที่ C ศูนย์ โกงสุดๆนะครับก็จะเห็นว่าเหล่าเทพอาร์คอนในเกมนี้ติดหมดนะ <laughs> แล้วก็มีเทพลม Kazuha เพิ่มมาอีกตัวนึงนั่นเอง ก็ถ้าให้สรุปมันทันเดียวง่ายๆคือถ้าเขาออกตัวเทพมาแบบเทพไฟปีหน้าเงี้ยก็เปิดชนะ <laughs> น่าจะเก่งมากอย่างแน่นอน และตอนนี้เนี่ย furina กำลังมาก็เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับใครที่อยากได้ตัวเก่งๆเข้าไอดีหรือใครที่เพิ่งเริ่มมาเล่นในช่วงนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะก็ใครมีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เสริมตรงไหนก็ได้นะมีตัวละคร support ตัวไหนที่คิดว่าโกงอีกใน C ศูนย์ เนี่ยอย่างพวกเซียงหลิงไม่เนี่ยใน C ศูนย์ มันมันยังเล่นไม่ได้ไงใช่ไหมก็เลยไม่ติดใน list นี้นั่นเองส่วนใหญ่จะเป็นตัว ห้า ดาวนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรืออยากดู topic ไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย